วันนี้เรามาดูวิธีการเตรียมตัวในการนำมิกเซอร์ออกไปทำงาน Outdoor หรือเทศกาลที่จะมาถึงก็คือเทศกาลสงกรานต์ครับ เราต้องมีอะไรไปบ้างเพื่อได้ช่วย protect มิกเซอร์ได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เราอยู่กับมิกเซอร์ Allen and Heath ตระกูล เอส คิว แต่ที่พูดถึงวันนี้ทุกรุ่นของ Allen and Heath นะครับ ใช้ได้ด้วยกันเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเทศกาลที่มาถึงนี้คือเทศกาลสงกรานต์นะครับ แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับน้ำแน่ๆ เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเราแน่ๆ เราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้าง เพื่อป้องกันความเสียหายที่ไม่ให้เกิดขึ้นได้มากที่สุดน้องไปดูอะไรกันบ้างครับ ข้อหนึ่งปกติแล้วระบบสายไฟฟ้าของปลั๊กของ Allen and Heath นะครับเขาจะให้มาให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นปลั๊กสไตล์ยูโร ก็คือมีลายกับ neutral แล้วก็มีกาวอยู่ตรงนี้นะครับ กาวมันจะอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ ดูในนี้กล้องซูมเห็นนะครับ โอเค ทีนี้บ้านเรามันเป็นปลั๊กแบบสามขาไม่มีทำไงได้บ้างก็คือวิธีการแรกง่ายๆเลยก็คือซื้อปลั๊กตัวเมียที่เป็นแบบนี้แบบสไตล์ยูโรบล็อกอย่างนี้ฮะที่มีขั้วขากาวตรงกลางเนี่ยครับ มันก็จะเสียบเข้าพอดีเลยนะครับเป็นแบบนี้ ถ้าเรามีปลั๊กแบบนี้มันก็เรียบร้อย protect นะครับ กาวมาแล้วก็น้ำก็อาจจะไม่โดนก็ได้นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นปลั๊กกันน้ำก็ดี อีกแบบหนึ่งเราก็ซื้อเป็นอะแดปเตอร์ตัวแปลงแบบนี้มาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เสียบใส่ได้เลยนะครับ เป็นปลั๊กสามขามีกาวเลยนะครับ แบบนี้ หรือถ้าไม่อยากไปแปลงไม่อยากอะไรก็ไปซื้อสายใหม่ที่เป็นแบบนี้เลย เป็น เอ ซี เป็นสามขาเลยนะครับนี่ก็ช่วยได้เยอะเรื่องระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือตัดต่อครับ ตัดตัวนี้มาเป็นปลั๊กตัวนี้ก็ใส่ขั้วให้ถูกตามตำรานะครับ ข้อสองที่ต้องมีเลยก็คือ แปรงปัดทำความสะอาดนะครับเผื่อเจอฝุ่นเจออะไรก่อนเก็บก่อนทำงานอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะครับ ข้อสามที่ขาดไม่ได้ ใน rack mix เราควรจะมีซิลิก้าเจลนะครับ แต่ของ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 พี่หนึ่งนี้มันเยินไปหน่อยนะครับ ใช้งานมาเยอะนะครับนี่ครับซิลิก้าเจลยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นห่อ มีใส่เวลาเราเก็บแล้วก็ใส่อย่างนี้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 หลายๆห่อก็ได้ครับสามสี่ห่อห้าห่ออะไรครับใส่เยอะๆดีครับ แล้วก็ผ้าคลุมสำหรับคลุม mix ในการเก็บ protect อะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าทำไมถึงพูดถึงเรื่องปลั๊กไฟ เพราะว่าถ้าระบบไฟเราดีแล้ว มันก็จะช่วยเรื่องอันตรายจากมากไปสู่น้อย หรือถ้าไม่มีเลยที่จะเกิดขึ้นเลยได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผ่านไปแล้วครับกับการแนะนำการออกไปทำงาน Outdoor หรือในงานเทศกาลต่างๆ หรืองานสงกรานต์นะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องๆทำงานให้สนุก และอย่าลืมดูแลมิกเซอร์ของเราไปนะครับ จะได้อยู่กับเราไปนานๆช่วยเราทำมาหากินไปได้อีกนานๆเลยนะครับ มีคำถามอะไรมีคอมเมนต์อะไร ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือทักมาที่ Sonos Libra Facebook ก็ได้นะครับ หรือ Line แอดก็ได้นะครับ Sonos Libra ครับ วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เออ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ได้ทาง Sonos Libra YouTube Channel และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทาง Facebook Sonos Libra สอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง Line at Sonos Libra ครับ